ครับสวัสดีพ่อแม่ซีลาวหญิงสาวน้อยเพชรบันเพง เอฟ ซี ช่องทรงชาแนล กับวันนี้พา มาเดินป่าดูนะครับน้องว่า มันงอกหรือยัง ครับเห็ด เพราะว่าฝนตกหลายชุดเนาะ ไม่รู้ว่างอกหรือยังครับเอาลองเข้ามาดูครับ ลองเข้ามาดูเข้ามาเบิ้ง เป็นยังไง เขตอื่นงอกกัน เขตอื่นน่าจะงอกกันเยอะแยะมากมายครับแต่ว่า อันนี้ก็ยังไม่มีใครค่อย เข้ามาครับฝนตกชุกหลายวันครับเลยเข้ามาลองดู ว่าจะมีหรือไม่นะครับเนาะ มันจะงอกหรือยังนะครับเนาะก็ยังไม่รู้นะครับเนาะ อันนี้เป็นป่าที่ บ้านแสนสุขเนาะ ชุมชนบ้านแสนสุขป่า ชุมชนบ้านแสนสุขตำบลหนองบุญนาค ตำบลหนองบุญนาคครับ อืม ยังเงียบเงียบอยู่เนาะ เออ เดี๋ยวลองดูให้ทั่วๆ ป่าก็หลายไร่อยู่ครับเนาะ เป็นป่าชุมชนหลายไร่อยู่แต่ เนาะ แล้วก็เห็ดอีกหลายชนิด ยังไม่งอกยังไม่ออก ถึงว่าคนทำไมเงียบ <laughs> อาจจะมีคนมาลองเดิน นะ อาจจะมีคนมาลองเดินแต่ก็ มันยังไม่งอก เห็ดยังไม่ออก คนก็เลยเงียบไป เป็นป่าชุมชนครับซึ่งทางกรมป่าไม้นะครับก็ได้มาปักเขตปักแนว นะครับ ถึงเสาลวดหนาม นะครับเป็นแนวเขตเก็บ ไว้ให้ลูกให้หลานได้ใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับเนาะ เมื่อก่อนก็มี หลายไร่กว่า ทุกวันนี้นะครับเนาะแต่ ก็ถูกแผ่วทางไป ครับก็เหลือไว้ประมาณนี้นะครับเนาะไว้ให้ลูกให้หลานได้ ใช้ประโยชน์ นะ เป็นเห็ดเป็น ผักต่างๆเนาะ ครับ นะก็ยังดีที่ยังเหลือ ครับ เงียบเนาะ น่าจะยังไม่งอก แต่มัน ยัง จะงอกหรือยังนะครับเนาะโอ้เดี๋ยวดู ฝนก็ตกตั้งหลาย ครั้งเนาะครับเนาะ หลายครั้งหลายวันติดต่อกัน แต่ก็ไม่ทราบว่า งอกไหม นี่จะเป็นป่าเห็ดทุกชนิดเนาะ เห็ดทุกชนิดแต่ว่ามันจะงอกหรือไม่ <laughs> โอ้ ลองมาพิสูจน์กันครับ ลองมาพิสูจน์ลองมาพิสูจน์ ดินก็ชุ่มดี โอ้ น่าจะเริ่มครับมีเห็ด เมา ก็ก็งอกอยู่ อืมถ้ามีเห็ดเมางอกเดี๋ยวเห็ด ดีก็น่าจะตามมานะครับเนาะ งอกหรือไม่งอก งอกหรือไม่งอก อันนี้เห็ดอะไรครับนี่เห็ด เห็ดตอบอกกินได้แบบนี้ครับ น่าจะนะหรือยังไง เงียบเงียบ <laughs> น่าจะยังไม่งอก น่าจะยังเนาะครับเนาะ พาพ่อพ่อแม่ซีกลับ <laughs> มาเช็คดูแล้ว น่าจะยังไม่ งอก